สวัสดียามบ่ายๆครับเพื่อนๆคลิปนี้พามาชมฝรั่งครับไม่มีเวลาห่อแล้วครับ ช่วงนี้งานเยอะครับ เจ้าบ่งปลาเสือต้นนี้ก็ไม่ฟื้นสักทีเชื่อว่าตายก็ไม่แน่นอนครับ ย้ายมาครับตัวนี้อากาศเขาไม่ค่อยดีครับตัวนั้นผมปลูกแล้วผมไปโยกเห็นต้นเอียงผมก็ไปปรับใหม่ ใส่ตุ้มดินเขาจะแตกครับครับพาไปชมไฮไลท์ ในหนาส้มครับ นี่ครับดอกเขา ยังไม่ได้ทำกิ่งพันธุ์เลยครับตัวนี้ โตไวมากครับ ปีเดียว ประมาณปีหนึ่งแต่ไม่รู้ปีนี้จะติดไหมครับเนี่ยในหนาส้ม ใบทำไมเขาต้นเขามีหนามเหมือนนี้นะครับเหมือนไอ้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 มะม่วงหาวมะนาวโหครับ ทำบอนไซถึงจะสวยครับไอ้ในหนาส้มเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาไปทำบอนไซดูครับ ครับก็พามาชมไฮไลท์ครับวันนี้จะพาไปชม น้อยโหน่งอาติโฮยะ โอ้ย ดูทุกวันไม่ได้เก็บสักทีครับเจ้าสับปะรดผม เหลืออยู่ครึ่งลูก เอ้ยไม่ได้เข้ามาเป็นอาทิตย์แล้วครับ นี่ครับควรไปแล้วครับเดี๋ยวตัด เตรียมพร้อมใส่ถุงดำ เพื่อนๆคนไหนที่สั่งเจ้าสับปะรดสั่งทุเรียนสั่ง น้อยหนา ไอ้มอทนาไว้ ใกล้ได้แล้วครับนี่ครับมอทนาวันนี้ต้องเก็บครับถ้าไม่เก็บไม่เหลือโอ้ อีกกิ่งลูกเขาเป็นกิโลครับถ้าทำดีๆครับมอทนาอร่อยมากครับ นี่ครับจะพามาชมไฮไลท์ครับ เจ้าน้อยโหน่งยักษ์อาติโฮยาโอ้โหแมงวันทองเจาะ ปีนี้ดกมากเลยครับ ต้องกินแบบ สุกๆดีๆครับอร่อยอร่อยมากครับหวานถ้ากินแบบยังไม่สุกมันจะเป็นแบบมันๆครับมันๆโอ้ ผมเบื่อกับกระรอกครับเนี่ยเหลืออยู่ครึ่งลูก โอ้ย ปีนี้ดกมากครับ อาติโฮยะนี่ครับโอ้ เต็มต้นเลยครับ แต่ว่ามันจะมีศัตรูกับไอ้แมงวันทองกับกระรอกนี่ครับแบบปวดหัวเลยครับ นี่ครับเจ้า ไอ้ม่วงไต้หวัน ยังไม่ได้ควนครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆผมจะมาควนครับ นี่ครับทำมาเยอะเลยครับ ครับทุเรียนไอ้เจ้าทุเรียนผมตัดกิ่งพันธุ์เข้าไปแล้วตอนนี้เขาก็ออกลูกดีเลยครับ กิ่งที่ตัดตัดไปปุ๊บเขาจะแตก แต่ข้อเสียของลูกเขาจะไม่ค่อยสวยครับทุเรียน ลูกใหญ่แต่อร่อยครับ อร่อยมากเลยพอๆกับสับปะรดครับแต่ว่าสับปะรดจะออกกินไอสับปะรดเปรี้ยวๆครับ เปรี้ยวๆหวานๆสับปะรดแต่ว่าเจ้าทุเรียนนี่มันก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ข้อเสียของเขาคือเปลือกเขาจะหนามาก เหมือนทุเรียนยังไงยังไงนะครับมีเนื้อน้อยแต่ว่ารสชาติโอเคครับ แต่เจ้าสับปะรดเนี่ยสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวต้องไปอีกสวนหนึ่งครับไปรดน้ำต้นไม้ก่อนรอฝนฟ้าฝน คงจะตายหมด เนี่ยหลายหน่วยครับโอ้ผมนี่ ไปดูลูกนี้ เป็นกิโลนะ แต่ไม่เคยได้กินสักทีก็ลอกกินหมด เราต้องเก็บก่อนครับเก็บเจ้าฝ้ายเขียวเกษตรกันครับ เรากะว่าจะให้ลูกใหญ่ๆดังดีดังกุ๊กกุ๊กกุ๊ก มันไม่ทันใหญ่ครับไปก่อน โอเคครับฝนจะตกแล้วครับเดี๋ยวต้องไปอีกสวนหนึ่งครับสวัสดีครับ